กับโรบินสัน
โอเค <laughs> ก็สำหรับโรบินสันโรบินสัน Department Store ผมก็ประทับใจกับมาก ๆ เลยกับแคมเปญที่เขาทำให้การตรุษตรุษจีนเนี่ย
การตรุษ
งานตรุษจีนมันน่ารักขึ้นมานะครับเขาเอา
อืม
artist มา collab เนาะแล้วก็ทำเป็นแบบตัวละคร แล้วก็แบบเลือกสีที่แบบเน้นความปังความเฮงสำหรับคนที่มาเดินด้วยนะครับว่าแบบเออเดินแล้วแบบเอ่อสามารถแบบ enjoy ทั้งตัวละครก็ได้หรือว่าแบบมีสินค้าต่างๆ ที่แบบเลือกสีไว้แล้วว่าอันเนี้ยปังสำหรับปีนี้อะไรเงี้ยซึ่ง
ใช่ครับผม
อืม
อาจารย์คทาเป็นคนเลือกให้
แล้วก็มีทั้งโปรโมชั่นด้วย แล้วก็คือวันนี้
ค่ะ
activate วันแรกเรื่อง e-receipt
เอ ซี ใช่ฮะ
ก็คือสามารถมาช็อปแล้วก็ลดหย่อนภาษี
ค่ะ
ณวันนี้ได้เลยครับผม
ครับ
อืมอย่างเวลาเดินแล้วเราติดใจอันไหนบ้างที่เราอยากจะต้องสอยกลับ
คือเมื่อคืออาจารย์คาถาบอกว่าคนเกิดปีมะแม่ปีแพะ
อืม
บอกว่าต้องมีม้าที่ทำจากคริสตัลคือของผมมาเกิด
หรือหรือโลหะ
เกิดปีสามสี่
ครับ
อืม
เป็นแบบเป็นแพะทอง
อืม
เลยต้องเป็นแบบเป็นโลหะเป็นแบบเป็นเป็นม้าโลหะที่มีอานหรือว่าเป็นคริสตัลใช่ก็เมื่อกี้แอบเห็นอยู่ข้างบน
เออต้องมีอ่านด้วย
เออ
คือถ้าใครแวะมาก็คือสามารถซื้อได้เลย
เออเราก็ไปใส่มูอยู่แล้วด้วยนี่ใช่ไหมล่ะบ้านเรา
ไม่ใช่เลยเป็นคนแบบววิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์โอ้โหบ้านเราก็เยอะเหมือนกันนะหนัก
ครับ <laughs> นี่นี่มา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 ด้วย
สำนักเหรอ
วิทยาศาสตร์แต่เห็นว่าพี่มิวมีทุกอย่างอย่างที่
อ่ะ
เรียกว่าตำหนักฮะ
อาจารย์
ตำหนัก
เรียกว่าตำหนัก
ไปเยี่ยมเยียนตำหนักมายังฮะไปเรียบร้อยแล้ว
ตำหนักครับผม
เยี่ยม
เนาะ
ก็
เยี่ยมเยียนบ่อยครับ
อย่างของอย่างของพี่มิวอย่างของพี่ตุลอย่างของพี่ตุลมีอะไรบ้างที่อาจารย์แนะนำไหม
พูดชื่อผิดเลย
เขาเขาก็บอกว่าให้เปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์เพราะว่าแบบรับปีใหม่เนี่ยก็ต้องการพลังงานใหม่ๆ แล้วก็แบบให้ใช้แบบสีอย่างวันพฤหัสเป็นสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โอ้สีมันยากประมาณหนึ่งแต่ว่าสำคัญเรื่องการจัดเรียงด้วยให้มีพื้นที่ของแบบเงินใหม่ๆ ให้ไหลเวียนเข้ามา
อ่า
อ่าอย่าแบบให้มันแน่นไปให้มันแบบเว้นเว้นช่องว่างไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ด้วยความที่เราเป็นคู่กันเขาอาจารย์แนะนำมาว่าต้องมีอะไรส่งเสริม
เขาบอกว่าก็อ่าถ้าคือถ้าใช้แบบเป็นคู่กันเนี่ยให้ใช้กระเป๋าตังค์แบบสมมติคนเกิดคนละวันน่ะก็ต้องใช้แบบนี้แบบนี้มันจะได้แบบได้ใช้เงินของอีกฝ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ย
อันนี้คือถูกใจพี่ตุลเลย
อันนี้ไม่ อันนี้คือจำมาแล้ว ว่า
<laughs>
ว่าวันพฤหัสถ้าเรื่องความรักเนี่ยเป็นแบบสีขาวเขียว
อ่า
ถ้าสมมติเราเราเราใช้กระเป๋าตังค์สีขาวหรือเขียว จะได้ใช้เงินแฟน
อ๋อแล้วคือ
ก็คือข่มกันไปข่มกันมาเหรอ
ต้องห้ามใช้สีเดียวกัน
แต่ว่าที่เกิดวันเดียวกันครับก็เลยเออ
แต่แต่แต่นี้แต่
อ๋อ
แต่นี่จองสีขาวนี่จองสีขาวแล้ว
ก็เลยยากนิดนึง อ้าวเหรอ
อ่า
เออ
แล้วแล้วแล้วพอ
หรือจะใช้เป็นอันเดียวตรงกลางไหมอันเดียวตรงกลางแล้วก็จะได้เออกองกลาง
เออ หรือใช้กระเป๋าเดียวกัน
เออ
ใช้กระเป๋าเดียวกัน
แล้วตกลงวันนี้ตกลงวันนี้ใช้เงินใครกันแน่
จบ
ตอนนี้อะครับ
เออ
ก็สลับกันแล้วกันครับ
เออ
สลับกันใช้
จับกันใช้จับกันใช้
แล้วสรุป
อยากให้เชิญชวนมาเดินช้อปปิ้ง
ครับ
รับตรุษจีน
ก็อ่าสำหรับ ทุกคนเลยที่แบบว่าอยากเอ่อเฉลิมฉลองตรุษจีนปีนี้นะครับด้วยพลังงานใหม่ๆ ด้วยความเฮงความปังเนี่ยโรบินสัน Department Store ก็ได้รวบรวมนะครับผมพลังงานดีๆ แล้วก็สินค้าที่แบบเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับผมมาที่นี่แล้วก็เขาทำคอนเตรียมคอนเทนต์เตรียมโปรโมชั่นต่างๆ ไว้อยากให้มามาลองดู แล้วก็พาคนที่คุณรักมาช้อปปิ้งไปด้วยกันก็ได้ครับ
อ่า
ใช่เลยครับผมก็มีทั้งเกมด้วยมีทั้งโปรโมชั่น
ครับ
มีทั้งตัว art gallery จากคุณนิวเยียด้วย ก็คือสามารถเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปได้ มาทำคอนเทนต์ มากิน
อืม
มาช้อปปิ้ง ใช้จ่าย แล้วก็ได้ลดหย่อนภาษีด้วยครบ
ลดหย่อนภาษีด้วย
อืมอย่างมาช้อปปิ้งนี้มีทะเลาะกันไหมว่าเถียงกันว่าอยากได้อย่างนู้นอยากได้อย่างนี้
จบในที่เดียวเลย อ๋อก็ไม่ครับผม
พี่ว่าให้ตุลพูดก่อนเดี๋ยวตุลดูอยากจะพูด
อ๋อ
ดีกว่าดูหน้าตุลดิ
อ่าอ่าอ่าให้เขาพูดให้เขาพูด
อะตุลก่อนเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างแบบ
นี่เห็นไหมอ้าวของแล้ว
อย่างเวลาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สนใจคนละแบบผมอาจจะแบบสนใจสินค้าอื่นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
อย่างนี้สนใจแบบของเล่น art toy อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เกม
ใช่
ต้องลากมาเดินด้วยกัน แล้วบางทีก็คือแบบใช้เวลานานไปแล้วนะยังไม่ได้ไปสิ่งที่อยากดูเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบผมก็แบบอ่ะงั้นเลือกให้เลยอ่าถ้าเลือกให้เลยจบไหมโอเคจะได้
อ่า
move on ไปอย่างต่อไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยเวลา
อ่าเวลาเขาขัดใจเวลาเราแบบสุนทรีในการเลือกแฟชั่นอยู่เขาขัดใจเราเป็นยังไง
ก็ก็ลากมาซื้อด้วยกันเลยฮะ
อืม
เออ
ส่วนใหญ่เขาจะขัดใจแฟชั่นเราเรื่อง
ใครใครรักใครนะ
เออเรื่องแฟชั่นเนี่ย
อะไรอะ
อ๋อ
คืออย่างแบบผมอาจจะเป็นคนเลือกของใช้เวลาหน่อยนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือก็เน้นว่าแบบโอเคถ้าตัดใจไม่ได้เนี่ยพี่มิวเขาเลือกอาจจะแบบเป็น second opinion ที่ดีก็ให้เขาช่วยเลือก
ไม่คือ
เออ
คือคือคือประเด็นเหมือนเหมือนเหมือนเขารู้ตัวแหละว่าเขาใช้เวลาเขาเขาใช้เวลาในการช้อปปิ้งนาน
อ่า
แล้วผมก็รู้สึกว่าอ่ะก็ก็ให้ก็ให้ใช้เวลาไปเลยเดี๋ยวเราไปเดินของเราเองได้อะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกว่าอยากให้เราเดินด้วยอีก
อืม อ่า
สรุปว่าต้องเดินด้วยกันอยู่ดี
อ่า
เอออยากให้เราแบบเหมือนเหมือนช่วยตัดสินใจว่าจะยังไงดี แต่ความจริงอ่ะเขาเขาจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วแหละว่าเขาอยากได้อะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อืม
คือคือถ้าถ้าเราอยากให้มันจบเร็วอ่ะเราต้องหาให้เจอเราเราต้องหาให้เจอว่าเขาอยากได้อะไร
confirm เออ
อ่า
แล้วเราพูด support อันนั้น
เหมือนต้องเล่นเกมกันทุกวันเหมือนกันเนาะ
อ่า
อะไรนะครับ
ต้องเล่นเกมทายใจกันทุกวัน
ไอ้จริงๆสมมติถ้าเกิดสมมติว่าเขาเลือกนานแล้วเราไปเร่งเขามันจะมีสายตาพิฆาตมาไหมว่า
สนุกดี ก็ไม่หรอกเขาเขาไม่คนนี่ไงเขาเป็นคน soft soft
เอ
ใช่
อสายตาพิฆาตส่วนใหญ่จะคนนี้ฮะ
หรอพี่คาดยังไง
พิฆาต
พี่คาดเรื่อง
พิฆาตแบบเป็นหนังสีแผ่ออกมาบอกว่าฉันจะไปซื้อของเล่นแล้ว
อาจารย์ว่าตุนตุนรับทราบตรงนั้น
ส่วนใหญ่เรื่องอะไร
ประประมาณนั้นครับ
อ่ะแล้วถ้าเขาเลือกของเล่นนานอ่ะตุนยังไงบ้าง
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ้าวอุ้ยหย่อนด้อย
ไม่
ใช่ต้อง
หน่อย
ต้องต้องบอกว่าปกติผมจะเลือกเร็วมากเพราะว่าผมจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วจากได้อะไร
อืม
เออลองทำสายตาพี่ค่ายให้ดูหน่อยได้ไหมฮะตุลเขาทำยังไงเวลาเขา
อืม
จะทำยังไง
ทำ
เออเวลาพี่มิวอ่ะอ่ะแล้วพออย่างนี้เราจะแก้เกมยังไงพอเขาทำตาอย่างนี้มา
จะทำยังไง อันนี้ อันนี้เล่นเล่นละครอยู่หรือเปล่า
แล้วก็ แล้วก็แบบโอเคอันนี้แหละอันนี้
อ่า
อันนี้ดีป่ะดีป่ะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ้าวแต่เวลาพี่มิวอยู่บ้านอยู่คอนโดเล่นเกมนานเราก็ว่าเขานี่
อ๋ออันนี้ก็ก็คือเอ่อมันจะมีสามเกมอะนะผมก็รู้สึกว่าเหลือสองได้ฮะเหลือสองมันก็อาจจะแบบใช้เวลาลดลงครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จะได้แบบมีเวลาคุยกันอะไรอย่างงี้
แต่เราก็ดุกันนี่ว่าเขาไม่สนใจเราว่าเขาเล่นเกม
เขาลดแล้วไงฮะตอนนี้
ไม่แต่เราเราสามารถเล่นเกมไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยได้
ลดแล้ว
อ่า ซึ่งสนใจไหนคุยกับเล่นเกม
ทั้งสองอย่างเลย
ทำไม
เอาไม่ได้หรอก
ทำไมดูตุนนะ
แต่เราไม่เลือกเหรอ เราไม่เลือกเลย
สำคัญหมด
สำคัญสำคัญ
อ่ะ
มีหัวร้อนไหมพี่มิวเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ย
เล่นเกมแบบเขาติดเกมจนแบบว่า
เอาไม่ค่อยครับ
เขาไม่ค่อยเล่นกับคนมากเขาเล่นกับคอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ป่ะ
เล่นเกมแบบ introvert เหรอ
ใช่ใช่แต่ก่อนได้ข่าวว่าหัวร้อนเหมือนกัน
เออ เออ
แต่แต่ก่อนมีแบบ อาร์ โอ วี อะไรอย่างเงี้ยที่แบบโอ้โหเป็นคนไง
อ่าอ่า
ใช่จะจะมีจะมีกวนที่เล่น
เออ
อ่า
ครับแล้วบางทีเหมือนมันทำให้เรานอนดึก
เออ
ก็เลยปรับเป็นเล่นกับแบบบอทแทน
อ่า
เล่นเกมเล่นเกมที่เหมือนเป็นเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้
เป็นเนื้อเรื่องเป็นเกมเนื้อเรื่องครับ
เออมันจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะ
อืม
ก็เหมือนเหมือนเหมือนส่วนใหญ่ก็จะพยายามแบบให้เขามีส่วนร่วมในการแบบช่วยกดคาชาอะไรเงี้ยครับ
เออ
มันจะมีแบบเปิดตัวแล้วมันก็จะสุ่ม
เออ
เออก็เลยแบบให้ให้ให้กดให้จะได้มีส่วนร่วม
แล้วคือการที่ผมกดเนี่ยมันก็มันก็ไม่ต่างกับคือนิ้วใครกับเกมมันจะให้ตัวไหนมามันก็คือได้เนาะ
อ่าก็คือเล่นคนเดียว
เราก็จะไม่เกี่ยวว่าเป็นนิ้วเออเราก็แบบเออกดก็ได้จะได้เออมีส่วนร่วม
ซึ่งพี่มิวรับรู้ไหมว่าเขาโมโหว่าติดแต่เกมไม่ติดเขา
จะได้มีส่วนร่วมไง ก็ติดอยู่แล
เอ้อ
ว
เรารับรู้รังสีเอามาขีดตรงนี้ได้ไหมว่ามันเล่นนานไปแล้วหรือว่ายังไง อย่าเขินสิเพราะเขินกันหมด ถามเธอจะเขินอะไรกัน
คือคือคือถ้าคือถ้าคือถ้าสมมติว่า สมมติว่าเริ่มเล่นนานครับก็ก็เขาก็จะมีวิธีการแบบเหมือนมา
อ่า
skinship อะไรพวกเนี้ย
เออ
เออเรา
แล้วเลิกไหมสมมติตอนนี้แบบเขางอนละ
สมมุติเราโฟกัสที่จอเราเล่นอยู่แล้วเขาเดินอยู่ข้างหลัง
เออ อ่ะสมมติว่าผมเล่นเกมอยู่
เอาจริงนะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากเลย
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วไงแต่ในเมื่อมันออกออนไลน์ไปแล้วไงว่า
<laughs> ต้องขยี้ให้มันใหญ่มาก ตอนนี้ที่จริงมัน
เอาผมเล่นเกม
นะครับ เออให้ดูนี่หน่อยดูนี่หน่อยเออ
เออ
เออ แล้วก็ก็มองสลับกันไปสลับกันมาครับผมเราก็จะเอาไปแล้ว
เอออีกนิดอีกนิดนึงตาตาจะเขแล้วสองข้างครับ
<laughs> เราก็ต้องยื่นของเราไปให้ใกล้กว่า
อ่ะจริงๆตุนมีเดินแบบสะดุดปลั๊กมั้ยมันล้มลงไปอ่ะ
ให้เป็นเสียงอะไรวะฮะให้เรียกความสนใจ
เออสะดุดปลั๊กล้มแล้วไฟมันดับมันก็เออ
อ๋อไม่ได้น่าจะต้องเอาลงส้วมเลยฮะ แบบว่า
ทิ้งไปเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้งานเยอะไม่เป็นไร balance ได้ครับไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ดูหน้าตุน เพราะเวลาเขาเพราะมันรูปล่าสุดคือตุนหน้าอยู่แล้วหน้าแบบว่า พร้อมยุ่มอ่ะ
เออไม่คือเขาเล่นเกมแต่ผมก็บางทีผมก็ดู YouTube อะไรของผมนะคลิปแบบรีวิวท่องเที่ยวรีวิวรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วบางทีเขาเล่นจบแล้วแต่อยากคุยกับเราเราก็ดูอยู่เหมือนกัน
อ๋อเอาคืนเหรอ
เอ อใช่ ใช่ไหม
หรอไม่รู้เหมือนกัน
คือตอนนี้พี่มิวก็อยู่แต่หน้าจอไม่ได้อยู่กับตุล
ครับ
จริงๆมันเป็นปัญหาไหมเรื่องเล่นเกมอ่ะ
เออผมว่ามันมัน balance กันได้คือเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นงานขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีวันที่มันติดมากหน่อยบางทีตามงานกลางวันอยู่ก็คือผมรู้แล้วมือถือเป็นแนวนอนเนี่ยคือไม่ใช่ทำงาน
อืม
เออมันจะคือแนวตั้งเนี่ยทำงานแต่ว่ามือถือแนวนอนเนี่ยไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็อาจจะแบบต้อง
ครับ
interrupt กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็ก็ทำงานแนวนอนไง
ทำงานไม่มีทำงานแนวนอน
ทำงานเดี๋ยว เออระหว่างติดเกมกับติดแฟนไหนมากกว่ากัน
ติดแฟนอยู่แล้วครับ
อ่า เออมันต้องอย่างนี้สิ
ยังไงแฟนก็ต้องมาที่หนึ่งเนาะ
แน่นอน
เออ
แปลว่าช่วงนี้ก็คือมีเวลาที่แบบเริ่มปรับจูนเข้าหากันเยอะ
โอ้จริงๆก็เอ่อคุยกันทุกวันทุกคืนอยู่แล้วครับผมระหว่างวันก็ catch up รอบนึงกลางคืนก็โทรยาวๆอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ซึ่งปกติห้าวันก็อยู่ด้วยกัน
ก็
เอ้ยปกติมีเจ็ดวันนี่หว่า
เจ็ดวันเจ็ดวัน
<laughs> เริ่มเบลอ ปกติเจ็ดวันน่ะก็อยู่ด้วยกันประมาณห้าวันแล้วครับ
อ๋อ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแหละ
นี่นึกว่าอยู่ด้วยกันทุกวัน
มาก็
มันก็เหมือนเหมือน
make time ครับ make time make time
ใช่ เหมือนประมาณว่าบ้านก็อาจจะแบบห่างๆกันนะ
ก็สลับกันไปครั้งคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เจอที่บ้าน
อืมตอนนี้ยังไงบ้าง ความคืบหน้าของของของพวกเราเราจะขอกันไป
ก็ ก็คือตอนเนี้ยอย่างล่าสุดตอนไปช่วงปีใหม่ครับผม ก็กลับไปบ้านเขาไปหาคุณตาคุณยาย คุณตาคุณยายก็แบบอยากให้แต่งแล้ว กลางมิถุนแบบมิถุนายนนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ เราเห็นด้วย
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ายังแบบ คือมัน
คือคือคือเตรียมงานไม่ทันเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
เออใช่เหมือน
คืองานมันเยอะ
เออ
เหมือนมันมี detail เยอะมากๆในการทำอะไรเงี้ย
มาก อืมแต่เขาก็ดีใจเหมือนแบบว่า คือยิ่งกว่า gen พ่อแม่เราก็คือ gen คุณตาคุณยายอ่ะก็ support แล้วเขาก็ถามเลยแบบตายายอะอยากไปงานแต่งคือแบบไม่รู้ว่าจะได้อยู่เห็นงานแต่งหลานหรือเปล่า
อืม
แต่งปีนี้เลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาก็น่ารักมาก
อืมพี่มิว
แต่อย่างพี่ตุลเคยสัมภาษณ์ว่าอดทนนี่เพราะแต่งหลายที่
แต่งหลายที่เหรอแต่งให้ชาวเน็ตรำคาญเลย
เออเพราะเราบอกว่า เราบอกว่าเราแต่งหลายประเทศ
แบบเมื่อไหร่มึงจะแต่งจบ
จริงๆมีการแจ้งคุณตาคุณยายไหมว่าเราจะต้องยังไงบ้างที่ไหนยังไงบ้าง
เราจะแต่งหลายที่หมดเลย
ก็ก็ยังก็คิดว่าถ้าผู้ใหญ่มากก็งานเดียวก็ได้ แบบว่างานอื่นเป็นเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ครับผมเออ
เออเลี้ยงเป็นกลุ่มๆย่อยๆไป
อ่าก็ดูแล้วแต่ว่าสปอนสายการบินอะไรจะเข้า
โอ้โห
หรือว่าจะเป็นเอ่อ
ส่งแล้วนักธุรกิจท่านหนึ่ง
วางไว้ไหมคะพี่ตูนว่าแบบเอ้ยจะ
โรงแรม
กี่ที่
สักกี่ที่ดี
สักสักจนกว่าคนรำคาญอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพูดเล่น <laughs>
คือจนกว่าจะเกิดแฮชแท็กไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็อยากให้จริง ๆ ก็อยากให้เป็นเอ่องานที่แบบมีความหมาย meaningful อะเนาะเออเป็นหลักคือจริง ๆ ก็ไม่ต้องแบบหลายที่ก็ได้แต่ว่าอยากรวบรวมคนที่แบบเติบโตมาด้วยกันคนที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบเหมือนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าแบบ
ๆซึ่ง ซึ่งอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยเพราะมีเยอะมากๆเลย
ญาติเยอะญาติเยอะ
คนสำคัญ
ใช่ไม่รู้จะจัดกี่งานดี
อืม ซึ่งเวลาคุณตาคุณยายบอกมาว่าเขาอยากเห็นเร็วๆเราเลื่อนขึ้นมาเพื่อเขาไหมหรือว่า
คือต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ปีเนี้ยตอนนี้คือแบบเอ่อกำลัง set up หลายอย่างมากธุรกิจครับผมมันก็มีหลายอย่างที่กำลังต้องแบบจัดการแล้วเปิด
อืม อืม
เราแต่ว่าเราอะอยากทำงานให้มันออกมาดี ทั้งทั้งงานส่วนตัวงานธุรกิจงานงานแต่งงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขอใช้เวลาหน่อย
แล้วเราจะไป
ขอขอขอเตรียมตัว
แล้วคู่เราจะไปแบบจดก่อนไหมฮะเพราะว่ามันใกล้จะได้ใช้แล้ว
อาทิตย์หน้าแล้วนะ
อืม จริงๆก็ใจเย็นก็ได้
เออ
<laughs> คือคือผมคิดว่าอย่างอย่างเรื่องสมรสเท่าเทียมที่เอ่อ fully legalize แล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีแบบมัน
เออ
activate ทำให้แบบเอ่อคนที่ แบบ ผ่านการเอ่อเตรียมงานผ่านการที่แบบอะไรเงี้ยจะได้แบบลงมือทำสักทีร่วมพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าอย่างของเราก็สมมติเอ่อคุยกันว่าการการเตรียมงานแต่งงานมันก็เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอะเนาะมันแต่งครั้งเดียวอะไรเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆใจเย็นๆอ่ายังไม่รีบ
ก็คือแต่งให้งานแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยเตรียมงาน
จะจด
set up ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ครับ ครับครับเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่ อย่างคู่ชายหญิงที่เคยรู้กันมาเนาะการแต่งงานการจดทะเบียนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาว่าหลังจากนี้ชีวิตคู่มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบ่งอะไรร่วมกันหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ คือทำให้เราต้องไปศึกษากันมากขึ้นเป้าหมายในอนาคต
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วอย่างพี่มิวมองยังไงเรื่องแต่งงานเอ้ยเรื่องจดทะเบียน
เออพี่มิวล่ะพี่มิวอะมองไงบ้าง
ก็ไม่ไม่มองยังไงเลย
<laughs>
ไม่ก็ก็ก็อย่างอย่างที่เขาพูดผมว่าโอโอเคมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ไว้ไว้ถ้าเราใกล้งานแต่งเมื่อไหร่ ก็อาจจะเป็นช่วงช่วงนั้นครับผมแล้วก็ย้อนกลับไปเรื่องทางครอบครัวแล้วกัน
อืม อืม
อ่า
คือถ้าสมมติว่าสามารถ ทำให้เขาได้ก็อยากจะทำเหมือนกัน
อืม
แสดงว่าสามารถเร่งรัดขึ้นมาได้
ภายในปีนี้นะ
ก็คือถ้าถ้าสมมติว่ามันสามารถทำได้นะครับผม
หมายความว่าอาจจะเป็นแบบเป็นพิธีรีตองอะไรไปก่อน
แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ก็รอก่อนละกัน
แต่มั่นใจว่าพี่มิวทำได้ เพราะว่าเนี่ยมาฝ่ายตุลเขาบอกว่าอยากเห็นงานแต่งหลานในปีนี้เราสามารถเร่งรัดให้เขาได้ไหมถ้าฝ่ายผู้ใหญ่ฝ่ายตุลขอมา
อืม อีกสิบเอ็ดเดือน
โอ้ยผมเป็นนัก manage อยู่แล้ว
เป็น organize ได้อยู่แล้ว เออ
อยากให้อะไรเกิดขึ้นสามารถ
กลัวไหมกลัวเซอร์ไพรส์
ใช่
ทำได้
อีกไหม
ดีดนิ้วได้
นี่ธานอสเหรอ
เขา
ทานอน
เหมือนเขา
หายหมดเลย ไม่ได้มีนะ
อ่ะพี่ตุลกลัวไหมกลัวเขาเซอร์ไพรส์
เหมือนเขาแอบไปแอบไปคุยกับสถานที่มา
อ่ะทำไม
<laughs>
เอาเรารู้
เรารู้อ่ะ
แต่ว่า
ได้ไงอ่ะ
ทำไมเรารู้อ่ะ
โป๊ะเหรอโป๊ะ
แชร์กันแชร์กันแต่
อ๋อ
แจ็คเล่าให้ฟัง
ยังไม่อยากบอกอะไรอย่างงี้คือแบบก็ก็เข้าสู่ process แล้ว
ถ้าพี่มิวเขาจะเลื่อนให้มาเร็วตามที่คุณตาคุณยายขอมา
มิถุนาไหวไหม
อุ้ยไม่ไม่ไม่น่าทันแต่ก็แต่งหน้าหนาวดีกว่าไหมหน้าหนาวจะได้
อากาศดีๆเนาะ
อากาศดีๆอะไรดี
หนาวอยู่
เย็นอยู่ห้าวัน
พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ต้องพูดหมด
เราไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดหมด
คือ
ครับ
อืม
วาเลนไทน์นี้เลยเหรอ ยังคือประเด็นคือเหมือนช่วงต้นปีครับจะโฟกัสเรื่องธุรกิจมากๆ เพราะว่า
อืม
ยังก่อสร้างอะไรไม่เสร็จเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าอาจจะโฟกัสตรงนั้นก่อนครับวาเลนไทน์น่าน่าจะยังไม่ทันแน่นอน
อาจเป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าสมมติเราอยากทำปีนี้ให้แบบคุณตาคุณยายเพื่อแบบให้ผู้ใหญ่อ่ะอาจจะเป็นแบบพิธีก่อนเป็น
อ่า
เออ
พิธีภายในครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ก็ก็ต้องบอกว่าถ้าถ้าสมมติว่าทำให้ได้ก็จะทำให้
งานวิวาห์เดียวดายภายใต้แสงจันทร์อ่ะ
เออ
แปลอยู่แปลอยู่แปลอยู่แปลทำมันแปลก
อะไร
กันเอง
แบบ
ไปดูอะไรมา
มีแบบสิบคนมีสิบคนอะไรอย่างเงี้ย
แบบเอากันเองน่ารักน่ารักเออภายใน
อ่ากันเองกันเอง
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่ผมจะเจอทุกคืนนะครับผม
ๆทำไมอ่ะ
แบบเล่นเกมอยู่แล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมา
อ๋อเป็นคำประโยคขึ้นมาอย่างนี้เหรอแบบพูดออกมา
เหมือนแบบเล่นละครเวทีอยู่
ใครเครียดครับใครเครียดกลางวันกลาง
เขาเป็นนักแสดงไง
ใช่ใช่ผม
วันเครียดมาเยอะ
ผมเลยต้องอิมต้อง improvise ตาม
พอมาเจอตุลปุ๊บเครียดกว่า
ครับ ไม่สบายใจ ก็น่ารักดีตลกดีอะไรเงี้ย
ทำไมเราเราชอบ entertain แฟนเหรอคะหรือว่ายังไงครับตุล
ผมว่าเขาน่าชอบเอนเอนเอน entertain ตัวเอง
เนี่ยทุกคน
เออ entertain ตัวเองก่อนอะไรเงี้ย
หวานแค่ไหนอะครับ
หวานไหม
หยอดมั้ยมีหยอดกันมั้ย
เขาชอบเขาก็ติด skinship อะเขาชอบมาบีบเอวแล้วเรียกเราแบบหมูเด้งอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงตุนถ้าตุนหมูเด้งแล้วอีวีอ่ะ
มา
ไอเนี่ยหมูหันนะ
ไม่แต่ก็แบบเหมือนจับแล้วน่ารักดีไงเหมือนหมูเด้ง
แป๊บนึงตรงไหนมันเด้ง
มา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 
ไม่ตรงไหนมันเด้ง
คือหมั่นเคี้ยวแฟนว่างั้นเถอะ
เออหมั่นเคี้ยวเออผมเป็นคนขี้หมั่นเคี้ยวด้วย
เออ
ก็เรียกที่รักครับ ทำไมเหรอนี่ <laughs> เขาเรียกกันว่าอะไร
อย่างไรก็สงสัยออกงานคู่กันเนี่ยคือเก็บเป็นกองกลางหรือเก็บเป็นส่วนตัว
เก็บไป
ยาก
ไม่ตกลงไม่ได้
ยาก
พอเรื่องเงินหันหน้าครับเลย
ทำไมหันหันหันแปลก
มันเก็บไว้แบบว่าส่วนกลางเพื่อที่จะแบบว่าเป็นเงินในอนาคตคู่กัน
อืม
มามาเพิ่งบอกเลยบอกว่าเออถ้าพี่มิวเรียกมาทำงานคู่เอ่อนี่นะอย่าลืมเบิกด้วยนะอะไรเนี่ย
อ๋อ
ๆใช่ใช่คือคือคือบางทีคือบางทีผมมันไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องเรื่องเงินเวลาทำงานไง
เรื่องเออใช่ใช่ใช่
เลยต้องต้องเตือนเขาว่าอย่าลืมเบิกด้วย เพราะว่าเงินเข้าบริษัทผม
แต่ก็
ครับ
ก็นี่แหละครับก็ใช้ด้วยกัน
แล้วก็ใช้ด้วยกันนี่แหละ
เออด้วยกันก็ใช้ด้วยกัน
แปลว่า มันมาถูกทางแล้วนะ
แต่ไม่ค่อยได้รับเลยที่ผ่านมาก็พี่มิวเพิ่งสึกหมายถึงว่าพี่มิวเพิ่งสึกด้วยใช่ไหมก็
เขาเขาเขาก็เขาเข้าใจความหมายแล้วว่าไม่ได้รับเงิน
แล้วตุลอ่ะ อ๋อไม่รับอ๋อไม่รับงานไม่รับงาน
คือไม่ใช่ไม่ได้รับงาน
เอาใหม่
ตอนแรกไปทางแปลกๆนะ
เดี๋ยวชาวเน็ตเข้าใจผิด
ไปทางไม่ค่อยดีแล้วเมื่อกี้นะ
เออ
ออก
ว่าไม่ได้รับ
ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ทำงานไม่ค่อยได้รับงานเออ
ทางโจรเหรอโอเคโอเค ครับผม
ต้องพูดให้เคลียร์เดี๋ยวเขาหาว่าเก็บเงินแล้วไม่ให้ไม่ให้
ซึ่งอันเนี้ยคำตอบเนี้ยก็คือเป็นคำถามแรกที่ถามว่าใช้เงินกระเป๋าเดียวกันไหม
ใช่
สรุปกระเป๋าเดียวกัน
เอาเลยกันโอเค
อ่ะ
เอามาเข้าใจไงต่อ
เบอร์ละอ่ะ ก็ก็
เพิ่งบวชมา
อ่าก็หลังจากเอ่อพี่มิวเขาเพิ่งสึกมาแล้วช่วงนี้ก็งานคือตุลกำลังให้ทำโปรเจกต์ให้มันเสร็จอะครับที่ทำโครงการอยู่ที่บางนา
ครับ
อืม
ก็ทำคาเฟ่ด้วยกันเปิดในโครงการด้วย
อืม
ครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหลังจะคิดว่าจะเปิดแบบภายในปลายกุมภาอืม
เรียนเชิญ
อ่
ใช่ครับ
ครับผม
า โอเค
อ่ะสุดท้ายแล้วอวยพรตรุษจีนคู่กัน
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกๆคนเฮงๆนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับผม
ครับผมก็เป็นปีใหม่แล้วก็ขอให้แบบพลังงานเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาสิ่งใดที่กังวลอะไรก็แบบทิ้งไว้ปีเก่านะครับ
เออ
อยู่กับพลังงานใหม่ๆนะครับก็新年快乐恭喜发财
เอ๊ะก้งก้งเฉีย
เออ ก็ อังอังอังเปาตัวตัวไกด์
เออ
อังเปาตัวตัวไกด์
เราต้องให้เขาสิเออ
เอาเหรอ
นี
มีซอ่งแดงด้วยฮะรู้
เออ
ผ้าแดงด้วยประเด็น
ตาแดง
อันนี้ของผม
โอเค อินเสิร์ตค่ะ